สวัสดีค่ะ วันนี้บ่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะนะคะวันนี้มีนัดนะคะจะไปกินปาร์ตี้บ้านเพื่อนนะคะยายปาก็เลยซื้อข้าวโพดมาค่ะนะคะทั้งหมดเอ่อหกฝักนะคะหกฝักนี่ค่ะข้าวโพดก็จะเป็นฝักสวยๆแบบนี้เลยนะคะข้าวโพดกำลังออกเนาะยายปาก็หั่นไปบ้างแล้วเนาะนะคะหั่นไปบ้างแล้วนะคะวันนี้ยายปาจะมาทำเมนูข้าวโพดทอดนะคะที่อ่ายายปาเคยเคยทำนะคะเอ่อไปให้งานวันเกิดเนาะนะคะลูกๆหลานๆที่เป็นชาวต่างชาติเนาะของคุณตานะคะทุกคนบอกว่าติดใจอร่อยมากๆนะคะแล้วก็เคยทำไปให้ เอ่อ เพื่อนๆที่ทำงานที่เป็นชาวต่างชาติชิมนะคะทุกคนติดใจทุกคนเลยนะคะขอสูตรเนาะนะคะพอบอกสูตรไปแล้วเขาก็ บอกว่าเขาทำบ่อร่อยนะคะ เนาะนะคะก็ มีบางทีก็วันไหนนึกขึ้นดีขึ้นไล่ยายปาอารมณ์ดียายปาก็ทำไปให้เขาทานกันเนาะนะคะแล้วแต่อารมณ์ด้วยพี่น้องนะคะ <laughs> นะ เนี่ยค่ะแล้วก็ใช้เอาข้าวโพดนี่แหละค่ะนะคะ ถ้าใคร เอ่อมีโคกใหญ่ๆนะคะก็ฝานเป็นแบบพรวดเดียวได้เลยนะคะฝานแบบ ตัดเป็นพรวดเดียวนี่ยายปาบ่มีโคกนะคะยายปาก็หั่นแบบเอ่อ อย่างเงี้ยนะคะก็คือสองรอบเนาะนะคะสองสองรอบ นะคะคือทับอีกรอบนึงนะคะเนี่ย พอเราไม่มีโคกถ้าใครอยู่เมืองไทยมีโคกใหญ่ๆเนี่ยโอ้สบายเลยหรือใครอยู่ต่างแดนเนี่ยมีโคกใหญ่ๆนะคะสบายเลยเนาะนะคะหั่นมาซอยซอยๆแบบนี้แหละนะคะถ้าใครไม่มีโคกเนาะ นะคะ นะคะวิธีนะคะ ซอยบางๆอ่ะนะคะถ้าไม่มีโคกโขกนะคะ ตอนนี้ก็หั่นข้าวโพดหกฝักเสร็จแล้วนะคะก็เต็มถ้วยเลยนะคะหกฝัก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือนี่ค่ะ นางเอกของเราความหอมนะคะคือใบมะกรูดนะคะใบมะกรูด ใบมะกรูดเอ่อยายปาก็เอามาจากเมืองไทยเลยจ้ะเนาะนะคะล้างแล้วก็เอาแช่ช่องฟิตไว้เนาะนะคะ ก็จะเป็นสีแบบเนี้ยนะคะ ไอ้ที่สีเขียวๆก็มีนะคะแต่มันอยู่ระหว่างกลางเนาะนะคะอยู่ข้างกลางยายปาก็เอามาถึงเนาะนะคะก็กินทางทางหน้าหน้ามันไปก่อนนะคะก็ สีมันก็จะเป็นแบบเนี้ยนะคะ แต่ก็คงความหอมอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง มีกินดีกว่าบ่มีกินนะคะเนาะนะคะอยู่ต่างแดนนะคะ เราก็เอามาซอยก่อนค่ะนี่ซอยแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเราทำปลาเฮ็ดละจ้ะนะคะหรือทอดมันปลาละจ้ะนะคะแบบเดียวกันเลยนะคะทอดมันปลาทอดมันกุ้งเนี่ยทำสูตรเดียวกันเลยนะคะ ข้าวโพดทอดเนาะนะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆรับรองนะคะเนี่ยค่ะซอยแบบเนี้ยซอยไปเรื่อยๆนะคะใบมะกรูดเนาะ ใบมะกรูดนี่บ่จำกัดนะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ ถ้าบ่ค่อยชอบเท่าไรก็ใส่สัก สองสามใบก็ได้นะคะซอยๆแบบนี้แหละเนาะนะคะ ถ้าคนที่ชอบนะคะก็ใส่ตามใจได้เลยนะคะบ่กะค่ะเนาะ เครื่องนะคะ ก็มีพริกเนาะนะคะมีกระเทียมด้วยนะคะแล้วก็ไข่ไข่ไก่นะคะยายปาก็จะมี ใช้ข้าวโพดหกฝักนะยายปาจะใช้ไข่สี่ใบเนาะนะคะเพราะไข่ใบเล็กมากเนาะนะคะไข่ใบไข่ยายปาใบเล็กนะคะแล้วก็มีใบมะกรูดฝอยนะคะ กระเทียมนะคะกระเทียมยายปาก็แกะปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีพริกนะคะเอ่อ ที่ที่ยายปาไปกินนี่นะคะก็ฝรั่งเขากินเผ็ดได้แล้วเนาะนะคะก็จะใส่พริกไปนะคะที่จริงอ่ะที่ไหนยายปาก็ใส่พริกนะคะถ้าแบบคนที่เขาไม่เคยกินยายปาก็จะใส่สักสองเม็ดแต่นี่ข้าวโพดมันหกฟักนะคะยายปาก็จะใส่สักเจ็ดเม็ดหนึ่งเนาะนะคะฝรั่งกลุ่มที่ยายปาไปนี่นะคะเขาก็มีเมีย คนไทยเนาะนะคะทานอาหารไทยได้นะคะ ทานเผ็ดได้เนาะนะคะเอ่อถึงจะไม่มากแต่ก็ทานได้นะคะ นี่ค่ะยายปาก็ใส่กระเทียมไปเนาะนะคะแล้วก็พริกนะคะใส่ลงไปเลยนะคะ มีเกลือใครมีเกลือเม็ดก็ใส่เกลือเม็ดก็ได้นะคะยายปาใส่บ่มีเกลือเม็ดยายปาใส่เกลือป่นไปหน่อยนึงนะคะ กันพริกกระเด็นจะเพื่อนๆนะคะจากนั้นก็โขลกนะคะ โขลกแค่หยาบๆแค่นั้นนะคะเนี่ยค่ะโขลกหยาบๆนะคะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ปั่นได้นะคะแต่ยายปาบ่ชอบนะคะ ยายปาก็จะตอกไข่นะคะ นี่ค่ะ ยายปาใช้หม้อนะคะเพราะใหญ่หน่อยนึงได้ส่วนผสมได้เต็มที่นะคะ ถ้าข้าวโพดไปเยอะก็ใช้ กระมงกระมังก็ได้นะคะ ยายปาก็เสร็จแล้วนะคะยายปาก็จะตีไข่นะคะ ตีไข่ให้แตกนะ เนี่ยค่ะตีไข่แตกแล้วนะคะยายปาก็จะใส่ พริกนะคะที่เราโขลกไว้นะคะหยาบๆนั่นแหละค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ มีพริกกระเทียมแค่นั้นนะคะเกลือนะคะเกลือกันพริกกระเด็นเนาะ จากนั้นมาก็เติมเนี่ยค่ะผงชูรสนะคะ ข้าวโพดเยอะยายปาก็จะเติมไปสักช้อนหนึ่งนะคะ ช้อน ช้อนชานี่แหละจ้ะเนาะนะคะ จากนั้นก็คนนะคะ คนให้เขาเข้ากันเนาะ อย่าลืมนะคะ เมื่อกี้ยายปลาเกือบลืมแล้วนะคะ เกลือค่ะ เกลือป่นนะคะ บดยายปลาบ่ใช้น้ำปลานะคะ เพราะมันจะมีกลิ่นนะคะ กลิ่นแรงเนาะ ใช้เกลือเอานะคะ เติมรสชาติให้เค็มปะเร่มปะเร่ม ความหวานไม่ต้องเติมนะคะ น้ำตาลไม่ต้องเติม เพราะข้าวโพดมันหวานอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครไม่มีผงนัวใช้ผง เอ้ย ใครไม่มีผงชูรสหรือผงนัวนะคะ ใช้รสดีก็ได้นะคะ รสดีที่เราใส่ ผัด ใส่ผัดผักอะไรเงี้ยนะคะ ใส่ต้มจืดอะไรเงี้ย ใส่แทนได้เนาะนะคะ เนี่ยค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นนะคะ เราก็เนี่ยค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ แป้งข้าวโพดนะคะ ยายปลาก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ยายปลาจะใส่ไปสี่ช้อนเลยค่ะ เคาะหม้อเสียดังเลยนะคะ แล้วก็คนนะคะ ตีครับ เอ่อ แป้งนะคะ ให้เข้ากับ เอ่อ ไข่กับเครื่องที่เราปรุงไว้เรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ อืม เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวโพดลงไปเลยนะคะ ถ้าใครชอบปั่นก็เอาไปปั่นรวมกันได้เลยนะคะ แต่ของยายปาจะใส่อย่างนี้เพราะว่ามันจะได้รสชาติของข้าวโพดด้วยนะ เดี๋ยวยายปาจะแบ่งใส่ก่อนเนาะ แล้วก็คนค่ะ คนให้เขาเข้ากัน ใครจะใส่ไข่ มากกว่าที่ยายปาใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ อะไรอะ ใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยเนาะนะคะ จากนั้นมาก็นี่ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ ทุกอย่างใส่รวมกันให้เบ็ดเสร็จเลยนะคะ กับคนค่ะ อืม หอมค่ะ หอมมากๆ นี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะเนาะนะคะ หรือตั้งหม้อนะคะ ตอนนี้กระทะนะคะ ก็ร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนยายปาตั้งกระทะยายปาลืมเปิดกล้องเด้อพี่น้องต้องขออภัยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันอะลืมนะคะ นี่ค่ะ เราก็เอาช้อนเรานี่แหละนะคะ ช้อนกินข้าวเรานี่แหละนะคะ ช้อนไอ้อย่างก็ได้นะคะ แต่อย่าเป็นทัพพีเด้อมันใหญ่โพดพี่น้องนี่นะคะ นี่ยายปาปล่อยให้กระทะมันร้อนเกินไปนิดนึงนะคะ ใส่ลงไป ค่ะใส่ลงไปแล้วก็โรยข้าวเหลืองนะคะต้องใช้ใจเย็นๆนิดนึงนะคะต้องใช้ไฟอ่อนเนาะนะคะ ช่วงที่รอข้าวโพดนะคะเราก็เตรียมถาดนะคะเตรียมถาดก็ได้เตรียมจานก็ได้นะคะ ใส่ด้วยกระดาษ ซับน้ำมันเนี่ยแหละค่ะนะคะเพราะทอดข้าวโพดไม่ว่าทอดข้าวโพดทอดปลาทอดหมูนะคะ มันก็จะมีน้ำมันนะคะก็จะใช้กระดาษเนี่ยแหละค่ะซับน้ำมันเนาะนะคะเตรียมไว้นะคะ แล้วอย่าลืมเตรียมตะแกรงนะคะยายปาก็มีตะแกรงคั่นกรองกะทินี่แหละค่ะนะคะใช้เนาะนะคะเวลาทอดข้าวโพดเหลืองแล้วอะไรแล้วนะคะเราก็จะตักมาใส่นี่เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนเนาะนะคะแล้วถึงจะเอาไปใส่จานอีกทีนึงนะคะตอนนี้ก็นี่แหละค่ะเนาะกำลัง เดือดเลยเนาะนะคะ ก็นะคะ ยายปาที่ยายปาทำไมเอ่อต้องหั่นฝานข้าวโพดนะคะฝานข้าวโพดไม่ให้เป็นเม็ดนะคะเพราะหนึ่งกันแตกนะคะเวลาเขาไปทอดอะถ้าข้าวโพดเป็นเม็ดอยู่อะมันจะแตกโป๊ะปะโป๊ะปะเลยนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเราฝานอ่าเป็นสองสองครั้งนะคะครั้งแรกฝานบางๆแล้วครั้งที่สองนะคะแม้ข้าวโพดเขาจะไม่เป็นเม็ดเขาก็จะไม่แตกนะคะนี่คือเคล็ดลับ ตอนเราทอดเพื่อไม่ให้ข้าวโพดมันแตกเนาะนะคะ กระเด็นเนี่ยนะคะเวลาเจอน้ำมันร้อนๆนะคะ ก็ต้องทอดแล้วแบบใจเย็นนิดนึงนะคะรอเขาเหลืองอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยเวลาเหลืองแล้วเราก็กลับอย่างนี้นะคะกลับอีกด้านลงนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ น่ากินไหมคะนะคะ รับรองนะคะ ฝรั่งกินนี่ติดใจแน่นอนนะคะเพราะสูตรนี้ยายปาทำมาแล้วทำไปให้ใครทานนะคะ ก็ได้ผลนะคะ นะคะใครก็ชมว่าอร่อยนะคะจนเจ้านายบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะเปิดอีกเมนูหนึ่งนะคะให้เธอทำให้ฉันอะไรเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่เขาก็เหลืองแล้วนะคะกลับขึ้นมาเหลืองเลยนะคะเราก็ตักออกนะคะ ตักออกเพื่อใส่ตะแกรงนะคะเนี่ยค่ะ มือจับกล้องข้างนึง อีกข้างนึงก็ทอดด้วยพี่น้อง เนี่ยค่ะ เราก็ทอดไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะข้าวโพดทอดของยายปานะคะ ยังบ่เสร็จเด้อพี่น้อง ยังอยู่ในกระทะนี่อีกเด้อจ้ะเนาะนะคะ มีกระทะมาให้ก่อนที่แบตเตอรี่มันจะหมดเนาะนะคะถ่ายมาให้ชมนะคะ นะคะความกรอบเขาก็มีถ้าเราปล่อยให้มันเย็นมันก็จะกรอบนะคะ ถ้าใครมีแป้งแป้งกรอบก็ใส่แป้งกรอบโกกิหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ ยายปาก็มีแต่แป้งข้าวโพดเนาะอยู่ต่างแดนนะคะก็ใส่แต่แป้งข้าวโพดละจ้ะแค่แป้งข้าวโพดก็ยังกรอบเลยนะคะ